หากคุณเคยสงสัยว่าปรากฏการณ์เอลนีโญมีผลต่อสุขภาพของคุณหรือไม่คำตอบคือใช่ และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ การศึกษาล่าสุดจากสำนักข่าวซินหัวในเมืองเวลลิงตัน ประเทศนิวซีแลนด์ เผยให้เห็นว่าปรากฏการณ์เอลนีโญอาจเพิ่มระดับเกสรหญ้าในอากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคภูมิแพ้เช่นไข้ละอองฟางและโรคหอบหืดแต่ที่น่าสนใจคือปรากฏการณ์ลานิญา ซึ่งมีฝนตกมากกว่าไม่เพียงช่วยลดระดับเกสรหญ้าแต่ยังทำให้ฤดูเกสรหญ้าสั้นลงและน้อยโทษกว่า ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้แต่คุณอาจจะคิดว่าทำไมเราถึงต้องกังวล คำตอบคือเพราะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้ปรากฏการณ์เอลนีโญเกิดขึ้นบ่อยขึ้น และนี่คือสิ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพของคุณ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด งานวิจัยที่เผยแพร่ในวารสาร Aerobiology ของสวิตเซอร์แลนด์ ชี้ให้เห็นว่าข้อมูลที่มีอยู่ ยังไม่เพียงพอที่จะวิเคราะห์ผลกระทบของเอลนีโญต่อสุขภาพอย่างแน่ชัด ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลแต่ที่น่าสนใจคือทีมวิจัยเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการติดตามระดับเกสรหญ้าอย่างใกล้ชิด เพราะผลกระทบของเอลนีโญอาจเป็นมากกว่าที่เราคิดและนี่คือคำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าปรากฏการณ์เอลนีโญจะส่งผลต่อ สุขภาพของคุณอย่างไร คุณเห็นด้วยกับผลการศึกษานี้หรือไม่ มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ